นั่นคนชวนคนจำได้ ผมขับแล้วไม่ได้แล้วนะฮะ
สุขสวัสดีแม่อบองโปรดกรุ๊ปเฮราสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube ด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวไฟเทคทีมนะครับ เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการ ขนมันของ ทีมงาน ช่างผีนะครับ แล้วก็ พี เอ็มคนละฝันนะครับ ทุลักทุเลมากเลยนะครับ กับสภาพพื้นนามีแต่น้ำฝนนะครับ ก็ฝนมาทุกวันเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ดู สภาพน้ำนะครับ ก็มันนี่ก็ถ้าไว้นานก็จะจะเสียนะครับ
สองวันไปแน่ สองวัน
<laughs> มันกำลัง หัวใหญ่เลยนะครับ นี่ก็ไปตัดตอนก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ถอนมันก็เสียนะครับ นี่ <laughs>
ให้ดูแต่จะดูให้ดู หัวยาวไหม
ทำยังไงนะครับ ชาวไร่ชาวนาเราก็ต้องต้องทำนะครับ สภาพ
นี้มีแต่น้ำท่วมเลย
ฟ้าฝนมันบังคับนะครับ แต่ยังดีหน่อยที่ราคามันสองบาทนะยายนะ สองบาท
สองบาทยี่สิบห้า
สองบาทยี่สิบห้าก็ถือว่า ดีกว่าไม่มีงานทำนะครับ แต่ถ้างานทำลำบากแบบนี้ก็น่าเห็นใจ ชาวนาของเราเหมือนกันนะชาวนาชาวไร่นะครับ ค่าปุ๋ยก็แพงนะครับ ก็มาเจอสภาพ ฟ้าฝนไม่เป็นใจอย่างนี้ก็หมดหมดเลยนะครับ ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเงินเดือนเงินดาวอะไรกับเขานะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวโมโมไปเดี๋ยวก็ว่า อีกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ บรรยากาศการทำงานของ พี เอ็มคนละฝันนะครับมาชม
เชิญครับนี่เลยครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่มาถึงถิ่นพีเอ็มเลยนะครับเออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากช่องด้วยครับเอ็มคนละฝันครับ
<laughs> ไหนไหนไหน วันนั้นเห็นไอเนี่ยอะไรนะ
ลาวสวรรณเขต
ครับ
ไม่มาครับวันนี้ทรยศมากเลย
เขต เขตเขตไหนล่ะเขตไหนล่ะ
สวรรณเขตครับสวรรณ
จริงๆเลยนะครับ
ลาวลูกครึ่งครับลูกครึ่ง
<laughs> ไปครับพี่น้อง ไปเบาเบาเบาเสียวๆเลยนะครับ เคยแต่ขับไม่เคยมา สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้โห ยันมา แน่นๆเลยนะครับเคยขับแต่คูต้านะ คันที่บ้านนี่มีแต่คูต้าแล้วก็ยันมาก็ได้ขับคันเก่าๆเสียงไม่ค่อยดุแบบนี้นะครับ ไปไกลไหมครับพี่เอ็มนี่
โอ้ประมาณสองร้อยกิโลเออสองร้อยเมตรครับสองร้อยเมตร
โอ้สองร้อยกิโลเลยแล้วครับ
สองร้อยเมตรครับ
โอ้สองร้อยเมตรครับ
โอเคครับ ไหนฝั่งนั้นเขาเก็บเสร็จหรือยัง
ได้มาสัมผัส บรรยากาศแบบนี้ก็แปลกไปอีกอย่างนะครับ ก็ถือโอกาสมาทักทายพี่น้องด้วยนะครับก็ห่างหายไปจาก พี่น้องสักระยะนะครับเพราะว่าติดภารกิจ เกี่ยวข้าวนะครับ ก็
ได้ได้ได้อัดฟางไหมครับปีนี้นี่
ปีนี้นี่หมดสิทธิ์เลยครับ ฟ้าฝนนี่เป็นใจเหลือเกินนะครับ
ตกมาทุกวันนะ
ตกทุกวันเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนี่ก็แย่งกับฟ้าฝนนะครับ ตกเราก็กลับบ้านถ้าหยุดเราก็ออกไปเกี่ยวนะ บรรยากาศนี่ ก็ทางอื่นนี่ที่อื่นนี่ฝนตก หรือว่ายังไงก็เมนมาทักทายกันได้นะครับ โอ้โหไม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับกว่าจะเป็นมันที่จะได้เอาไปขายเราต้องทำขนาดนี้เลยนะพี่เอ็มนะ
ใช่แล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยสู้ชีวิตจริงๆเลยนะพี่เอ็มนะ
ปีนี้ของผมปลูกน้อยครับปลูกน้อยมากปีนี้
อันนี้มารับจ้างหรือยังไงครับ
รับจ้างครับช่วยนะช่วยนะครับ
อ๋อมามาช่วยญาตินะครับ ก็จะมี เพื่อนๆแล้วก็ พวกตานะครับอยู่ถอนรออยู่โน่นนะครับก็คันนี้ เอาไว้ทอยทอยมันเอาไปใส่คันข้างบนนะครับ ก็ ทอยอยู่ประมาณห้าเที่ยวใช่ไหมพี่เอ็ม
ครับประมาณ
สี่เที่ยวห้าเที่ยวนะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะเต็มคันข้างบนนะครับ ก็คันหนึ่งก็ตกประมาณสามพันกว่าบาทนะ ต่อต่อเที่ยวที่เอาไปขายที่ร้านมันนะครับ แล้วก็คันคันที่ทอยนี่ก็ สี่เที่ยวหรือห้าเที่ยวนะครับต่อต่อคันนะครับ ก็พิกัดตรงนี้ก็ ตรงไหนนะเขาเรียกอะไรนะครับตรงนี้นะ
ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกนาอะไรนะครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็มันจะเป็นระหว่างบ้านปรือใหญ่กับ บ้านบ้านเคาะนะครับ เป็นทุ่งนานะครับนี่สภาพทุ่งนานะครับก็จะเป็นเหมือนทะเลเลยนะ
ไปทางไหนได้นะครับกลับมา
ก็แบบนี้เราหมดสิทธิ์ที่จะหว่านข้าวเลยใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับเดี๋ยวก็ออกมาปั่นผมไม่รู้ว่ารถเขาจะขับได้หรือเปล่า
อ๋อคันคันนั้นด้วยนะครับคันนั้น มาย้ายมามาช่วยกันทอยอยู่สองคันนะครับ เฮ้ยใครแวบๆเหมือนพ่อน้องจรวดอ่ะ อ๋อพ่อน้องจรวดก็มาด้วยเหรอ เป็นเป็นทีมของพวกเขาเลยนะครับ ทีมงานช่างผีแล้วก็พีเอ็มคนละฝันใช่ไหมครับ
ไปแล้วครับ
อ๋ออยู่อยู่อยู่ปิ้งนี้ปิ้งเดียวนะครับ
อยู่เป็นเดียวครับ
เอา นี่ก็เป็นขั้นตอนการเอาขึ้นนะครับ ก็เราก็ต้องถอนไว้แบบนี้นะครับ ก็เรียงไว้เป็นเป็นจุดเป็นจุดนะครับก็
จังแบบนี้
เอาขึ้น ตัวนั้น เป็นล้อเหล็กนะครับ อาร์ ที ร้อยหางสยามเทคเตอร์นะครับ มากับล้อเหล็ก ตัวนี้ก็เป็นคันของพี่เอ็มคนละฝันนะครับ ยันมาร้อยห้าสิบนะครับ ก็เทเลอร์นี่ก็ไม่มี ไม่มีพื้นไม่มีอะไรนะครับเป็น เป็นคันซีอย่างเดียวแล้วก็เอา ถังผสมปูนนะครับ กระบะผสมปูนนี่มาทำเป็น ที่ใส่หัวมันนะครับ เดี๋ยวไปทักทายพ่อน้องจรวดหน่อยนะครับ โอ้โห ได้กำลังใจอะไรดีนะพ่อน้องจรวดทำไมถึงขยันขนาดนี้นะ
ไม่งั้นเพิ่งมาตะกี้เอง
<laughs> ใช่เหรอครับ เห็น ทำงานทุกวันเลยนะพ่อน้องจรวดนี่
แต่ไม่มีตังค์เลยครับ
<laughs> ไม่ได้ทำงานเอ้ยไม่ได้ทำทำทำตังนะครับทำงานนะ
งานงานไม่ท
ก็ เหลือประมาณสองสามเที่ยวก็น่าจะหมดนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกถ้าน้ำไม่มานี่ก็เอาไว้ได้ นานก็หัวจะใหญ่กว่านี้นะครับขนาดอันนี้มันกี่เดือนนะครับนี่
ำสามเดือน
โอ้โหมันสามเดือนนะพี่น้องนะนี่ ขนาดนี้เลยนะครับ เสียดายนะครับ ก็ต้องถอนก่อน ก่อนวัยอันควรนะครับ ถ้าเรียกว่าคนก็ก่อนวัยอันควรนะครับ <laughs> ถ้าไม่ถอนนี่ก็มีเน่านะครับ ดูจากลมนะครับนี่ เที่ยวหนึ่งนี่น่าจะได้สักสองร้อยกว่าโลหรือสามร้อยกว่าโลเนี่ยน่าจะได้นะครับ ต่อเที่ยวเอาไปเยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะจมนะครับ ไปแล้ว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  บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับทุลักทุเลมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู อาทีร้อยกันบ้างนะครับล้อเหล็กนะครับ นี่ตามไปแล้วนะครับตามไปติดๆเลยนะครับ โอ้โหมากับวินสี่นิ้วครึ่งนะครับ ล้อเหล็ก อาทีร้อย เออมีเอารอบนะครับ โอ้จะไปจะไปจี้ตูดคันร้อยห้าสิบนะครับ ไปเลยไปเลย ยังดีดินมันยังมีที่ นิ่มบ้างแข็งบ้างนะครับ โอ้ยเกือบเกือบจมแล้วนะครับเกือบจมแล้วนะครับ ไปแล้วโอ้ยได้ก่อนพี่เอ็มคนละฝันแน่เลยนะนี่ บรรยากาศก็จะมืดแล้วนะครับ กว่าจะได้ไปขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ โอ้มาหลังจะได้แซง คันนู้นหรือเปล่านะครับ อ้าวอ้าวอ้าว ลุยเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ หอบเลยนะครับ อย่าว่าแต่รถหอบเลยนะครับคนเดินตามก็หอบเหมือนกันนะครับ ก็มาถึงแล้วก็ต้อง ทำการล้างก่อนนะครับ ก่อนจะเอาขึ้น ก่อนจะเอาขึ้นรถที่จะไปขายนะครับ
น้ำแล้วก็ปาแป้ง
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ
ถุงเท้า ถุงเท้าไปเลย
พนักงานล้างหัวมันนะครับนี่ <laughs> ก็คันนี้อีกนะครับ หรือล้างล้างอย่างดีหรือล้างแบบลวกๆครับนี่
อาจารย์ลูกๆครับ
<laughs> เดี๋ยวก็มันมืดนะครับก็ต้องรีบนะครับปกตินี่ก็จะล้างอย่างดีเลยนะครับก่อนจะไปขายนะครับ เดี๋ยวทางตาช่างเขาจะ หาว่าเราเอาดินไปขายอีก นะครับก็นี่ล้างอย่างขาวจั๊วะเลยนะครับนี่ เอามาถึงแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วก็ ตัดหัวมันนะครับ โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถอยขึ้นตรงนี้นะฮะ สองคันเมื่อกี้มาเต็มไหมครับนี่
นี่
เกือบเต็มนะครับ หรือจะ ยังไงหรือจะไปขายเลยไหมครับ
เอาอีกครับ
อ๋อเอาจนเสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเช็คทางแต่ช่างนะครับเดี๋ยวเขากลับบ้านก่อนนะ <laughs> เนี่ยครับ
ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ
ก็ ก็ประมาณนี้ยังว่าแหละครับ ก็ขึ้นรถเสร็จก็เอาไปขาย รอรับตังค์เลยนะครับ เหมือนง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายเลยนะครับ
หลายขั้นตอนเลยตั้งแต่ปลูก
ก็ปลูกสามเดือนสี่เดือน ก็ต้องมาตัดตอนก่อน โดนโดนฟ้าฝนบังคับก็ต้องถอนเอาไปขายนะครับยังดีที่ว่า เขายังรับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ชมบรรยากาศการทำงานของ พี เอ็ม คนละฝันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พี เอ็ม คนละฝันนะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่แค่ฝากให้กดไลค์กดแชร์ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับก็ฝาก
สวัสดีครับฝากฝากเลยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง พี เอ็ม คนละฝันด้วยนะครับแล้วก็ แล้วพ่อน้องจรวดนี่จะไปกดตรงไหนล่ะ
ฮะ
ก็ฝากพ่อน้องจรวดด้วยนะครับ
โอเคเฟซบุ๊กครับ
<laughs> ครับ ทักทายยามเริ่มค่ำๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ